ง่ายที่สุดเรื่องศีล คือการขัดเกลาจากข้างใน การที่เราพูดง่ายเรื่องงามในงามในทุกๆวันนี้งามนอกงามใน มันเป็นคำสองคำที่ง่ายมากเลยคำพูดนี้ แต่การขัดเกลาจากจิตใจด้านในของเราเนี่ยเพื่อให้งดงามจริงๆเนี่ย เราถามใจเจ้าของเราไหม ว่าเรามีตัวนี้ไหม ซึ่งว่าไปแล้วคนจะคิดว่าโอ้เรื่องศีลโอ้ง่ายมากหมูมาก เราก็ทราบมาตั้งแต่เล็กแล้วเข้าวัดเข้าวาตั้งแต่เล็ก เราถามหัวใจเราอะเราไปวัดเราไปทำอะไร แล้วเมื่อให้ถือศีลน่ะเรามั่นใจหรือเปล่าเอาแค่ง่ายๆศีลห้าเรามีไหมจริงๆแล้วการคิดบวกเนี่ยเป็นพลังจิตที่เป็นกุศล เมื่อพลังจิตที่เป็นกุศลในจิตของคนเราเราก็เปิดประตูรับกุศลทุกรูปลักษณ์แต่ถ้าเรามีจิตอกุศลปั๊บมันก็เหลือพลังงานลบ พลังงานลบก็จะซึมซับพลังงานลบเข้ามาในจิตเราทำให้เปิดให้เจ้ากรรมนายเวรเข้ามาทุกรูปลักษณ์ ฉะนั้นตัวนี้มันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ แล้วก็เป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ นักวิทยาศาสตร์สมัยปัจจุบันยังพิสูจน์เลยว่าสมองของพระที่นั่งสมาธิปัจจุบันเนี่ยงดงามและเป็นสมองที่สมบูรณ์ที่สุด ฉะนั้นพลังบวกหรือพลังกุศล พลังจิตคิดบวกของเราเนี่ย รับในสิ่งที่ดีๆแม่ชีมองเรื่องนี้มาตั้งแต่ก่อนบวชก่อนที่แม่ชีจะบวชแล้วว่าจิตของเราเหมือนแม่เหล็กมีสองขั้ว ถ้าขั้วหนึ่งเป็นขั้วกุศลเราก็จะซึมซับดึงดูดทุกๆกุศล มาสู่จิตใจเรา
รู้จักตน การวางตน รู้จักอะไรควร หรืออะไรไม่ควร วางตนรู้จักการ รู้จักหน้าที่ รู้จักงาน รู้จักเหตุ รู้จักผล ตัวนี้แหละค่ะที่พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้นะคะคำว่ารู้จักการเปรียบเทียบเอาง่ายๆตื่นเช้ามาเราต้องใส่บาตรถ้าเราไปใส่ตอนกลางวันเนี่ยเป็นไปไม่ได้ เราก็ต้องเตรียมแผนงานตอนเช้าตื่นมาใส่บาตร นะคะรู้จักตนคำว่ารู้จักตนในที่นี้คือว่าเรามาในฐานะเปรียบเทียบเป็นพ่อเป็นแม่เขาเราต้องรู้จักการวางตนว่าพ่อแม่ต้องอบรมอย่างไรกับลูก เราเป็นครูบาอาจารย์เราต้องรู้ว่าเราต้องอบรมยังไงกับศิษย์อันนี้รู้จักตนเอง นะคะการเวลาที่ควรที่จะพูดหรือไม่พูด อันนี้ก็คือเหมาะสมถ้าพ่อแม่กำลัง มีอารมณ์ขุ่นเคืองอยู่กำลังโกรธอยู่ถ้าคนที่เป็นลูกก็ต้องรู้จักการว่าระหว่างที่เขากำลัง วุ่นวายอยู่กับการงานณเวลานั้นเราก็ไม่ควรจะบอกแล้วก็ขอคือรู้จักตัวนี้อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้แล้วว่าการละบุคคลว่าควรและไม่ควรคือการวางตนบุคคลตามเหตุตามผลและสถานที่ก็มีอยู่หนึ่งในนั้นนะคะอันนี้ที่จะสรุปออกมาได้ส่วนการปล่อยวางที่ทางบุคคลท่านสุดท้ายพูดได้งดงามมากเรื่องการปล่อยวางจริงๆแล้วถ้าตัวนี้มันก็สูงสุดเหมือนกันนะคะ เหมือนคำที่เขาว่าผู้แบกอยู่ต่ำ ผู้หามอยู่กลางผู้ปล่อยวางอยู่สูงสุด ฉะนั้นแต่การปล่อยวางเราต้องแยกแยะให้ออกว่าปล่อยวางแบบไหน